ด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีข้าพเจ้าขอเป็นสะพานบุญปล่อยปลาหมอไข่10 กิโล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอภิบาลปกปักรักษาทุกท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิทานสารสมบัติและขอกุศลผลบุญในครั้งนี้จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยแห่งมรรคผลนิพพานและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสัพเพสัตตาสาธุจ้า ปล่อยปลาหมอนะจ๊ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณพระคุ้มครองจ้าคิดอะไรให้สมความปรารถนานะจ๊ะสัพเพสัตตาสาธุจ้าปลาหมอไข่10 กิโลจ้า สัพเพสัตตาสาธุจ้าคุณพระคุ้มครองคิดอะไรสมความปรารถนานะจ๊ะสาธุ
สาธุ